สวัสดีครับ ในการเจาะลึกวรรณกรรมคลาสสิกครั้งนี้ เราจะดำดิ่งไปสู่ใจกลางของปริศนาที่ต้องบอกว่ามืดมิดที่สุดเรื่องเมืองเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องราวของดร. เจคิลและมิสเตอร์ไฮด์ นิยายเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องสยองขวัญธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสำรวจเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ที่ลึก แล้วก็น่ากลัวมากๆ เราจะค่อยๆ ติดตามเรื่องราวนี้ผ่านสายตาของทนายความที่ชื่อว่าอัตเทอร์สัน ในขณะที่เขาพยายามจะไขความลับอันน่าขนลุก ที่มันเชื่อมโยงเพื่อนผู้เป็นที่นับถือของเขากับชายผู้ชั่วร้ายคนหนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการเดินทางเข้าไปในเงามืดของกรุงลอนดอน ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างความดีกับความชั่ว มันเลือนลางจนน่าตกใจเลยทีเดียว คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำอธิบายที่ชวนขนลุกนี้เลยครับ มันไม่ใช่การบรรยายว่าเออคนนี้หน้าตาเป็นยังไงสูงต่ำดำขาวแบบไหน แต่มันคือการถ่ายทอดความรู้สึก ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจของผู้ที่ได้ไปเจอบุคคลลึกลับคนนี้ เอ็ดเวิร์ดไฮ คำพูดนี้มันจุดประกายคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยว่า ใครคือชายคนนี้ และทำไมแค่รูปลักษณ์ของเขาถึงได้ปลุกความรู้สึกขยะแขยงอย่างรุนแรงในใจของผู้คนได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่ไม่มีใครชี้ชัดได้เลยนะว่าอะไรมันคือสิ่งที่ผิดปกติ มันเป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งกว่าแค่หน้าตาน่าเกลียดธรรมดาธรรมดา เหมือนกับว่าความชั่วร้ายข้างในตัวเขาเนี่ย มันแผ่ซ่านออกมาจนกลายเป็นออร่าที่สัมผัสได้เลยแหละครับ คำพูดนี้แหละครับ คือปริศนาชิ้นแรกที่ทำให้อัธสัน ทนายความที่ยึดมั่นในเหตุผลมาตลอด ต้องเริ่มขุดคุ้ยหาความจริง และมันก็คือสิ่งที่ดึงเราทุกคนให้จมดิ่งลงไปในความลึกลับนี้ด้วยกัน
ภาพความแตกต่างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่สะท้อนธีมหลักของเรื่องราวทั้งหมด ด้านหนึ่งเนี่ยคือบ้านของดรเฮนรี่เจคิล แพทย์ผู้มั่งคั่ง เป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม บ้านของเขามันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ที่ดูดีไปหมด แต่ว่าด้านหลังของอาคารเดียวกันนี้แหละครับ กลับมีประตูอีกบานหนึ่งที่มันแตกต่างกันชนิดที่เรียกว่าฟ้ากับเหวเลย ประตูบานนี้สภาพมันทรุดโทรมมาก สกปรกแล้วก็ดูน่ากลัว เป็นทางเข้าออกของมิสเตอร์ไฮด์ ความแตกต่างที่มันสุดขั้วขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของสังคมในยุควิกตอเรียเลย ที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอก ที่ต้องดูดีงาม ในขณะที่ซุกซ่อนด้านมืดความปรารถนาส่วนตัวเอาไว้เบื้องหลังอย่างมิดชิด ประตูบานนั้นก็คือทางเข้าไปสู่ความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่หลังฉากหน้าอันสวยหรูของดรเจคิลนั่นเองครับ
จุดเริ่มต้นของความลึกลับทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า สยดสยองมากๆที่มิสเตอร์เอนฟิลด์ไปเล่าให้แอตเตอร์สันฟัง คือในคืนที่มืดมิดคืนหนึ่ง เขาเห็นชายร่างเล็กคนหนึ่งเดินเหยียบร่างของเด็กหญิงตัวน้อยอย่างเลือดเย็น แบบไร้ความปราณีเลย หลังจากที่เธอวิ่งมาชนเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่มันน่าตกใจมันไม่ใช่แค่ความโหดร้ายของเขานะครับ แต่เป็นปฏิกิริยาของคนที่เห็นเหตุการณ์ ทุกคนทุกคนเลยนะต่างรู้สึกรังเกียจชายคนนี้อย่างรุนแรงในทันที เหมือนกับว่าความชั่วร้ายของเขามันเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วก็สัมผัสได้ เพื่อที่จะเลี่ยงเรื่องอื้อฉาวชายคนนั้นก็เข้าไปในประตูที่ทรุดโทรมบานนั่นแหละครับ แล้วก็กลับออกมาพร้อมกับเช็คที่ลงนามโดยดรเฮนรี่เจคิลบุคคลที่เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ใจบุญ เป็นแบบอย่างของสังคม
คำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นทันทีเลยว่า ชายที่ชั่วร้ายคนนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับแพทย์ผู้ดีงามอย่างดรเจคิล แล้วทำไมชื่อของคนดีๆ ถึงไปปรากฏอยู่ในการกระทำที่มันเลวทรามแบบนี้ได้
เอาละครับ เรื่องเล่าอันน่าประหลาดใจของเอนฟิลเนี่ย มันได้จุดประกายความกังวลอย่างใหญ่หลวงขึ้นมาในใจของมิสเตอร์อาร์เธอร์สัน ทนายความผู้สุขุมแล้วก็เป็นเพื่อนเก่าแก่ของดรเจคิล จากจุดนี้เรื่องราวจะเปลี่ยนมุมมองมาที่การสืบสวนของเขาแล้ว คืออาร์เธอร์สันไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้เรื่องน่าสงสัยมันผ่านไปง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเพื่อนที่เขารักและเป็นห่วงชื่อไฮที่เอนฟิลพูดถึงเนี่ย มันไปสะกิดปมบางอย่างที่รบกวนจิตใจของเขามานานแล้วครับ นั่นก็คือพินัยกรรมฉบับประหลาดของดรเจคิลที่เขาร่างขึ้นเอง การสืบสวนของอาร์เธอร์สันก็เลยไม่ได้เริ่มต้นจากการตามหาอาชญากรนะ แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็ปกป้องเพื่อนของเขาจากอิทธิพลมืดที่ดูเหมือนจะเข้ามาครอบงำชีวิตของเขาอย่างเงียบๆ
และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นศูนย์กลางของการสืบสวนทั้งหมดของอาร์เธอร์สัน เอ็ดเวิร์ดไฮคือใคร ก่อนหน้านี้ชื่อนี้มันเป็นแค่ชื่อที่ปรากฏอยู่ในเอกสารทางกฎหมายที่น่ากังวลเฉยๆ แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นตัวตนที่มีชีวิต มีใบหน้าที่น่ารังเกียจแล้วก็มีการกระทำที่โหดร้าย อาร์เธอร์สันต้องรู้ให้ได้ว่าชายคนนี้เป็นใคร มาจากไหน แล้วเขามีอำนาจอะไรเหนือเพื่อนของเขาดรเจคิว ทำไมสุภาพบุรุษผู้ดีงามอย่างเจคิวถึงได้ไปผูกมัดตัวเองกับบุคคลที่น่ารังเกียจแบบนี้ คำถามนี้แหละครับที่มันผลักดันให้อาร์เธอร์สันต้องทำในสิ่งที่ขัดกับนิสัยรักสันโดษของเขา นั่นคือการเริ่มสอดส่อง ตามหาแล้วก็เผชิญหน้ากับความมืดมิดโดยตรง เพื่อค้นหาคำตอบให้ได้
พินัยกรรมของดรเจคิวที่อาร์เธอร์สันเก็บรักษาไว้เนี่ยแหละครับ คือต้นตอของความกังวลทั้งหมด เนื้อหาในนั้นมันน่าตกใจ แล้วก็ผิดปกติแบบสุดๆ ไปเลย ไม่ใช่แค่ระบุให้เอ็ดเวิร์ดไฮได้รับมรดกทั้งหมดเมื่อเจคิวเสียชีวิตนะ แต่ยังมีเงื่อนไขที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือ ในกรณีที่ดรเจคิวหายตัวไปหรือขาดการติดต่อโดยไม่ทราบสาเหตุเกิน 3 เดือน มิสเตอร์ไฮก็จะสามารถเข้ามาครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างได้ทันที มันเหมือนกับการเขียนใบอนุญาตให้ใครสักคนเข้ามาสวมรอยชีวิตของตัวเองได้เลย อาร์เทอร์สันในฐานะทนายความแล้วก็เพื่อนรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่วิปริตแล้วก็อันตรายมากๆ มันบ่งบอกว่าไฮไม่ได้เป็นแค่เพื่อนธรรมดา แต่มีอิทธิพลหรืออำนาจบางอย่างที่น่ากลัวเหนือดรเจคิวจนทำให้เขายอมทำสัญญาที่มันน่าสงสัยขนาดนี้ หลังจากที่ถูกความกังวลกัดกินจนทนไม่ไหวแล้ว อาร์เธอร์เซนก็ตัดสินใจที่จะตามหาตัวมิสเตอร์ไฮให้พบให้ได้ เขาไปเฝ้ารออยู่หน้าประตูบานนั้น คืนแล้วคืนเล่า จนในที่สุดก็ได้เผชิญหน้ากับไฮและนี่คือความรู้สึกของเขาครับ หลังจากที่ได้เห็นใบหน้านั้น มันเป็นความรู้สึกรังเกียจและหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง ที่หาคำอธิบายไม่ได้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความอับลักษณ์ทางกายภาพนะ แต่เป็นรังสีของจิตวิญญาณที่โสมมที่มันแผ่ออกมา อาร์เตสันรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจ้องมองความชั่วร้ายบริสุทธิ์ในร่างของมนุษย์ คำพูดที่ว่าลายเซ็นของซาตานเนี่ยมันไม่ใช่การเปรียบเลยที่เกินจริงเลยนะครับ แต่เป็นการแสดงออกถึงความสยดสยองที่เขารู้สึกได้ถึงแก่นแท้เลย และมันยิ่งทำให้เขาเป็นห่วงเพื่อนรักอย่างดรเจคิวมากขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้ความกลัวของเขา มันได้ก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนแล้ว
เวลาผ่านไป 1 ปีโดยที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่แล้วความกังวลส่วนตัวของอาร์เตอร์สันก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่สร้างความอกสั่นขวัญแขวนไปทั่วทั้งกรุงลอนดอนเลยครับ ปริศนาของมิสเตอร์ไฮได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงของเพื่อนฝูงอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญในที่สาธารณะ เมื่อความชั่วร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่ได้ปะทุออกมาเป็นการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมแล้วก็ไร้เหตุผลทำให้สถานการณ์ทั้งหมดเข้าสู่จุดวิกฤตอย่างแท้จริง ลองพิจารณาไทม์ไลน์นี้ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็น่ากลัวขนาดไหน มันเริ่มต้นจากเรื่องเล่าที่น่าสงสัยเมื่อ1 ปีก่อน แต่แล้วในปัจจุบันเหตุการณ์กลับเลวร้ายลงอย่างกระทันหัน การฆาตกรรมเซอร์แดนเวอร์สคาริวสมาชิกรัฐสภาผู้มีชื่อเสียง ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ก็คือการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของดรแลนยอน เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของเจคิลซึ่งดูเหมือนว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความลับดำมืดนี้โดยตรง ทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แค่นั้นเอง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันใหญ่หลวงมาก และมันสร้างความรู้สึกถึงหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว และนี่คือหลักฐานสำคัญที่มัดตัวฆาตกรแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงดรเจคิลแบบที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ พยานเพียงคนเดียวคือหญิงรับใช้ที่มองลงมาจากหน้าต่างห้องของเธอ เธอเห็นมิสเตอร์ไฮน์เกิดอาการคลุ้มคลั่ง และก็ใช้ไม้เท้าทุบตีเซอร์แดนเวิร์สคาริลจนเสียชีวิตอย่างทารุณ แต่จุดที่ทำให้อาร์ตสันต้องตกตะลึงที่สุดคืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละครับ ไม้เท้าที่หักครึ่ง ซึ่งตำรวจไปพบในที่เกิดเหตุ คือไม้เท้าที่เขาเป็นคนมอบให้กับดรเจคิลเป็นของขวัญเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ข้อสงสัยอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าความชั่วร้ายของไฮได้ลุกลามเข้ามาใกล้ตัวเพื่อนของเขา เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ คำพูดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวแบบสุดขีด ที่เข้าครอบงำดรแลนยอน เพื่อนสนิทและนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในเหตุผลมาตลอด หลังจากคดีฆาตกรรมอาร์เธอร์สันไปเยี่ยมแลนยอนแล้วก็พบว่าเขาเปลี่ยนไปอย่างน่าใจหายเลยครับ จากชายผู้แข็งแรงร่าเริงกลายเป็นคนที่ใกล้จะตายใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดผวา และพอเอ่ยชื่อเจ็คคิลขึ้นมาเท่านั้นแหละ แลนยอนก็มีปฏิกิริยาที่รุนแรงมาก มันชัดเจนเลยครับว่าแลนยอนไม่ได้แค่โกรธเคืองเพื่อนเก่า แต่เขาได้ไปเห็นหรือรับรู้บางสิ่งที่มันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งยวด บางสิ่งที่มันทำลายจิตวิญญาณและความเชื่อมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์ของเขาจนแตกสลายไปเลย ปฏิกิริยาของเขาเป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่าความลับของเจคิลนั้น มันเลวร้ายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้จริง ๆ เอาละครับ ทุกอย่างดำเนินมาถึงจุดแตกหักในคืนสุดท้ายอันน่าสะพรึงกลัวนี้แล้ว การสืบสวนของอาร์เตอร์สันกำลังจะเปลี่ยนเป็นการเผชิญหน้าอย่างรุนแรง เมื่อพูคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของดรเจคิลมาขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยท่าทีที่ตื่นตระหนกสุดขีด ค่ำคืนนี้จะเป็นคืนที่ความอดทนทุกอย่างสิ้นสุดลง และประตูที่ปิดตายซึ่งซ่อนความลับอันน่าสยดสยองเอาไว้ จะต้องถูกพังลงมาครับ พูคนรับใช้ที่ทำงานกับดรเจคิลมา 20 ปี มาหาอัธสันกลางดึกด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดเลยครับ เขาเล่าเรื่องราวที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็แปลกประหลาดมาก เจ้านายของเขาขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ยอมให้ใครพบหน้า แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงที่เล็ดลอดออกมา มันไม่ใช่เสียงของดรเจคิลแต่เป็นเสียงของคนอื่นที่ร้องคร่ำครวญแล้วก็สั่งให้ไปซื้อยาสารเคมีชนิดหนึ่งมาให้ตลอดเวลา ที่เลวร้ายที่สุดคือ พูแอบเห็นร่างที่อยู่ในห้องนั้นแวบหนึ่ง แล้วเขาก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่า สิ่งนั้นไม่ใช่นายของข้าพเจ้า แต่เป็นร่างของคนแคระที่เคลื่อนไหวอย่างน่ากลัว ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับ ภูก็เลยปักใจเชื่อว่าเจ้านายของเขาถูกฆ่าตายไปแล้ว และฆาตกรก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ในห้องนั้น และนี่คือคำสั่งเด็ดขาดของอาร์เธอร์สันครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากภู และได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองที่หน้าประตูห้องทดลอง ได้ยินเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงไป และก็เห็นความหวาดกลัวของเหล่าคนรับใช้ อาร์เธอร์สันก็ตระหนักได้ทันทีว่า เขาไม่สามารถรีรอได้อีกต่อไปแล้ว ความลังเล ความกังวลที่จะละเมิดเป็นส่วนตัวของเพื่อนต้องหมดลง เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ตามคำสั่งพังประตูเข้าไปเลย ภูคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด มันคือการตัดสินใจที่จะใช้กำลังเพื่อทะลวงเข้าไปสู่ใจกลางของปริศนา เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากที่บุกเข้าไปอย่างรุนแรง ปริศนามันกลับไม่ได้ถูกคลี่คลายด้วยสิ่งที่พวกเขาเห็น แต่ด้วยสิ่งที่พวกเขาจะได้อ่านครับ การสืบสวนที่เต็มไปด้วยการกระทำได้สิ้นสุดลงแล้ว และการเปิดเผยความจริงทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นผ่านเอกสารสองฉบับที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง มันคือจดหมายจากดรแลนยอน และคำสารภาพฉบับเต็มของดรเจคิวเอง ซึ่งจะอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว พอประตูพังลงภาพที่ปรากฏต่อหน้าอัตสันและพูลก็คือห้องทดลองที่มันดูเงียบสงบผิดปกติ ที่กลางห้องพวกเขาพบร่างของเอ็ดเวิร์ดไฮด์นอนเสียชีวิตอยู่ ในมือของเขากำขวดยาพิษไว้แน่น ชัดเจนเลยครับว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่สิ่งที่มันน่าฉงนที่สุดคือ ไม่พบร่องรอยของดรเฮนรี่เจคิลเลยแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าเขาหายตัวไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางความสับสน บนโต๊ะทำงานมีเอกสารสองฉบับวางรออยู่ หนึ่งในนั้นคือคำสารภาพของเจคิลที่จะคลี่คลายปริศนาทั้งหมดนี้ด้วยตัวอักษร จดหมายฉบับแรกที่อัตเตอร์สันเปิดอ่านคือบันทึกของดรแลนยอนผู้ล่วงลับ มันเล่าถึงคืนที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเลยครับ แลนยอนเล่าว่าเขาได้รับคำขอร้องจากเจกิลให้ไปนำสารเคมีจากห้องทดลองของเขากลับมาที่บ้าน แล้วก็รอชายคนหนึ่งที่จะมาพบตอนเที่ยงคืน ชายคนนั้นก็คือเอ็ดเวิร์ดไฮนั่นเอง ไฮได้ผสมยาต่อหน้าแลนยอน แล้วก็ดื่มมันเข้าไป และแล้วปาฏิหาริย์อันน่าสยดสยองก็เกิดขึ้น ร่างของไฮบิดเบี้ยว ชักกระตุก แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้า แลนยอนเขียนไว้ ซีดเผือด สั่นเทา และยืนอยู่ตรงนั้นคือเฮนรี่เจกิลใช่แล้วครับ แลนยอนได้เห็นการแปลงร่างที่เป็นไปไม่ได้กับตาตัวเอง และภาพนั้นก็ได้ทำลายเหตุผลและชีวิตของเขาจนหมดสิ้น
และแล้วก็มาถึงคำสารภาพฉบับสมบูรณ์ของดรเจคิวเองครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด เขาเริ่มต้นด้วยการอธิบายว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขารู้สึกถึงธรรมชาติสองด้านที่มันต่อสู้กันอยู่ข้างในตัวเขามาตลอด ด้านหนึ่งคือตัวตนที่อยากจะเป็นคนดี มีเกียรติ เป็นที่นับถือของสังคม แต่อีกด้านหนึ่งคือตัวตนที่โหยหาความสุขและอิสรภาพจากพันธนาการทางศีลธรรม ความปรารถนาอันแรงกล้านี้เอง ที่จะแยกสองตัวตนนี้ออกจากกันโดยสิ้นเชิง คือสิ่งที่ผลักดันให้เขาเริ่มการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่อันตรายที่สุด เขาไม่ได้ต้องการสร้างความชั่วร้ายขึ้นมานะครับ แต่เขาต้องการปลดปล่อยด้านมืดที่มีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกคน ให้มีตัวตนและมีอิสระเป็นของตัวเอง
ในที่สุดแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปและแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งก็คือ แนวคิดเรื่องธรรมชาติสองด้านของมนุษย์ครับ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ดรเจคิวค้นพบและปลดปล่อยออกมา มันไม่ใช่เรื่องของปีศาจจากภายนอกเลย แต่มันเป็นเรื่องของอสุรกายที่หลับไหลอยู่ภายในจิตใจของคนเราทุกคนนั่นเอง ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือดรเจคิลไม่ได้สร้างมิสเตอร์ไฮขึ้นมาจากความว่างเปล่านะครับไฮไม่ใช่ตัวตนที่แยกขาดจากเขา แต่ไฮคือตัวตนอีกด้านหนึ่งของ JQ เอง เขาคือร่างที่รวมเอาความปรารถนาอันมืดมิด สัญชาตญาณดิบ และความชั่วร้ายทั้งหมดที่ JQ เคยเก็บกดเอาไว้มาทั้งชีวิต ยาที่เขาคิดค้นขึ้นมาเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้แยกและปลดปล่อยด้านมืดนั้นออกมาให้มีรูปร่างและตัวตนเป็นของตัวเอง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่สุดครับไฮคือ JQ และ JQ ก็คือไฮพวกเขาคือคนคนเดียวกันที่มีสองด้านที่แตกต่างกันสุดขั้ว และนี่คือลำดับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของการทดลองที่ผิดพลาดครับ มันเริ่มต้นจากความทะเยอทะยานที่จะใช้ชีวิตโดยปราศจากความรู้สึกผิดบาป ในตอนแรกเนี่ยเขาสนุกสนานกับอิสรภาพในร่างของไฮด์มาก สามารถทำชั่วได้ทุกอย่างโดยที่ชื่อเสียงของดรเจคิลไม่ด่างพร้อยเลย แต่แล้วเขาก็เริ่มสูญเสียการควบคุมครับ การแปลงร่างเริ่มเกิดขึ้นเองโดยต้องพึ่งยา โดยเฉพาะตอนที่เขาหลับ นั่นคือจุดที่ไฮด์เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เจคิวอ่อนแอลง จนกระทั่งในที่สุดเจคิวพบว่าตัวเองติดอยู่ในร่างของไฮด์ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อีกต่อไปแล้ว เพราะสารเคมีดั้งเดิมมันหมดลง พอต้องเผชิญหน้ากับการมีชีวิตอยู่ตลอดไปในร่างของฆาตกรที่ทุกคนรังเกียจ เขาจึงเลือกที่จะจบชีวิตของทั้งสองตัวตนลงด้วยมือของตัวเอง และนั่นคือจุดจบอันน่าเศร้าของการทดลองที่เริ่มต้นจากความตั้งใจดี แต่กลับปลดปล่อยอสุรกายที่ทำลายทุกสิ่ง แม้กระทั่งตัวผู้สร้างเอง เรื่องราวของดรเจคิวและมิสเตอร์ไฮจบลงด้วยโศกนาฏกรรมก็จริงครับ แต่คำถามที่มันทิ้งไว้ยังคงดังก้องอยู่ในใจของเราทุกคน JQ เชื่อว่าภายในตัวมนุษย์ทุกคนมีการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวของเขาคือคำเตือนที่น่าสะพรึงกลัว ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามที่จะปฏิเสธ หรือกำจัดด้านมืดของตัวเอง แทนที่จะเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน การกระทำแบบนั้นกลับทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นจนกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่วรรณกรรมชิ้นนี้ฝากไว้ให้เราขบคิดก็คือ ในสงครามภายในจิตใจของเราเองนั้น ฝ่ายไหนกำลังเป็นฝ่ายชนะ